วิธีปิ้งกระโปงนะ
โอ้ยกูจะได้คนได้บานนี่ โอ้ยหดเขาหดเขาอีหยังล่ะบัดนี้
เจ้าเฮ็ดเด้อ
โอ้ยเหยียดออกครับเหยียดออกครับทำไมมันพุ่งขึ้นครับเหยียดออกครับ
ดึงออกที่น่ะ
เหยียดออกครับขอร้องครับขอร้องครับ ขอร้องครับเหยียดออกให้หน่อย สวยๆหน่อยครับโอ้ยพุ่งเข้ามาหยังแล้วครับ บ่เหยียดบ่หยาดออกให้ข้าพเจ้าเนี่ยเนาะ โอ้ยสวยจริงๆเลยครับมือใหม่ครับ ขออภัยในมือใหม่นะครับ เทื่อแรกของโลกเด้อค่ะเด้อดีเด้อปีนเขาโป่ง
กับ ตัวชาวบ้านเขานี่ครั้งที่สอง
เทื่อแรกของโลกค่ะอาจจะไม่สวยนะคะ โอ้ย ไม่ก็สวยอยู่เว้ย ก็บ่เหยียดวะ โอ้ลีลาโอ้ โอ้ โอ้ยลีลาประเทศไทยเว้ยไม่ได้เลยครับ บ่เป็นเว้ย
เลือกที่เท่าก็แล้ว
เขาเห็ดปั๊บปั๊บปั๊บแต่ได้เขาเห็นนะเขาบอกเลย นี่เขาเห็นเป็นสี่ เนี่ย ทำอย่างเงี้ยมันคือบ่ออกละบัดนี้พี่น้อง
มือใหม่หัดขับ
โอ้ย
ยังไม่เหลืองเลยแม่นาง
มายืดด้วยนะหรอกใช่
โอ้ยบ่เฮ็ดขายบ่ได้ดอก บ่ได้มันสิเบิดเป็นร้อย
เอาเอาไปขาย <laughs> ทำให้เยอะๆเอาไปขายนักเรียน
อืม
แผ่นละสิบบาท
มากเลยครับหดตุยูเลย
แผ่นละสิบบาท
โอ้โห
ห้าบาทขายได้ไหมห้าบาท ตอนแรกว่าจะขายห้าบาทนะ ตอนนี้ขายแผ่นละห้าสิบ
ว่ามันแผ่นใหญ่ให้เขาเฮ็ดแผ่นหน่อยๆให้เขา
ไม่ละบ้าแล้ว
เอาละเว้ย
คนมันจะปิ้งได้
โอ้ยสวยงามเฮงเลยบ่